สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะครับ หลังจากห่างหายกันไปหลายวันเนาะผมก็ ไปได้พระสมเด็จนะครับมาสององค์นะครับ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพี่ๆ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับผม ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ พระที่ผมนำมาให้ชมวันนี้นะครับ ก็สามารถ โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เบอร์ไลน์ก็เบอร์ เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ เบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ เบอร์ไลน์ก็นี่เลยนะครับ <coughs> ก็ยังไอเหมือนเดิมนะครับพี่ๆอ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูองค์แรกกันเลยนะครับ นี่นะครับผม องค์แรกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ อันนี้ ไม่ใช่กรอบทองนะครับ เป็นกรอบไมคอนนะครับ อ่า กรอบไมคอนนะครับ เป็นกรอบไมคอน คือเจ้าของเขาใส่มาอย่างนี้นะครับ เจ้าของเขาใส่มาแบบนี้เลย แล้วก็ จัดไปตามสภาพนะครับ นี่ครับ เป็นกรอบไมคอนนะครับ นี่ครับ พี่ๆเห็นไหมครับ ดู ดูคราบแป้งเลยครับ คราบแป้งยังมีนะ คราบแป้งยังมีนะครับ เนื้อนะครับ มีรอยแยะเห็นไหมครับ มีมวลสารนะครับ มีเม็ดผงนะครับ นี่ หน้าตาพระพักตร์นะครับ เนื้อในส่องดีๆจะเป็นก้อนๆนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เนื้อเขาจะเป็นก้อนๆนะครับ แล้วก็มันจะมี รอยแยะรอยแยกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่รอยแยกของมวลสารนะครับ นี่เม็ดผงนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ชมนะพี่ๆนะ อ่า เดี๋ยวผมแกะให้ชมนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นกรอบไมคอนนะครับ เป็นกรอบไมคอนนะครับ ไม่ใช่กรอบทองนะพี่ๆนะ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะครับ เนื่องจากไอนะครับพี่ๆนะ อ่า องค์นี้เลยนะครับพี่ๆ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูด้านข้างเลยครับ นี่ ด้านข้างนะครับ ตัดเรียบสวยงามเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ พี่ๆดูนะครับ เม็ดผง เม็ดผงนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีรอยแยะนะครับนี่ รอยย่นย่นนะครับรอยย่นนะครับนี่ รอย แยะรอยนั้นนะครับ นี่ ดูเนื้อดิครับนี่เห็นไหมครับผิวนะครับ เป็นรอยย่นย่นนะครับ <coughs> เขาเรียกยุบแยกๆนะครับ อืม นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับพี่ๆนะ ผมลงกล้องให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับพี่ๆเห็นไหมครับนี่หน้าตานะครับพระพักนะครับนี่ดูคราบแป้งนะครับ คราบแป้งนี่คือเกาะอยู่ในเนื้อเลยนะครับไม่หลุดไม่ออกไปไหนเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมครับนี่ นี่รอยดูรอยแยกรอยยุบของเม็ดผงดิครับเป็นโพรงเลยนะเห็นไหมพี่ๆ นะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับ <coughs> องค์นี้เอาเบาๆเลยนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ องค์นี้เปิดไว้ เจ็ดพัน บาทนะพี่ๆนะ นะครับ โอ้โหสวยงามเลยนะครับเอาดูด้านหลังกันนะครับ เห็นไหมครับรอยแยกนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างนะครับตัดสวยเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ นี่ นะครับพี่ๆเห็นไหมครับโอ้โหนี่เม็ดผงที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ ด้านข้างยังมีรอยนะครับเป็นร่องรอยการตัดนะ ตัดแบบเขาเรียกตัดตอกใช่ไหมพี่นะเขาเรียกกันตัดตอกนะครับเนี่ยเป็นรอยเฉียงๆนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับเห็นไหมครับ อ่านี่เลยนะครับองค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ เจ็ดพัน บาทนะพี่ๆนะ อ่าเปิดไว้ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ อ่ามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็น องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะพี่ๆนะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ อ่านี่เลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีรอยปริแยกปริแยกนะครับนะครับ หัวมุมนะครับ อ่าด้านข้างนะครับด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบพวกขี้ฝุ่นนะครับขี้ฝุ่นนะครับ เนี่ยคือพระสององค์นี้คือเอาลงมาจากหิ้งเลยนะครับบ้านๆหิ้งๆเลยนะพี่นะดูดูจากองค์ที่ไม่ใส่กรอบนะเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ คราบฝุ่นเกาะแน่นเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือผมไม่ได้ปัดเลยนะพี่นะ นี่ดูหน้าแข้งเลยครับติดชัดเจนนะ นี่ริ้วจีวรตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับ อันนี้พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพิมพ์ทรงเจดีย์ อ่าวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะพี่ๆนะ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้จะออกเนื้อโซนขาวนะครับออกขาวๆนะครับ พระ พระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับก็จะเนื้อขาวๆอย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยดูฝุ่นดิครับ ฝุ่นพวกนี้นี่เกาะแน่นเลยนะครับแน่นเลยนะครับ เป็นดินแล้วนะครับฝุ่นนี่กลายเป็นดินและเกาะแน่นจัดนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่คือเดิมๆเลยนะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับพี่ๆนะ พระนี่เอามาจากบนหิ้งเลยนะครับพระอยู่บนหิ้งเลยนะครับ พระบ้านๆหิ้งๆเลยนะครับเนี่ยดูจากฝุ่นนะครับ ได้มาสององค์นะครับวันนี้ได้มาสององค์เป็นพิมพ์ใหญ่องค์หนึ่งแล้วก็พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ อ่า นี่นะครับ ดูด้านหลังกันนะครับดูด้านหลัง พระไม่ได้โดนเหงื่อนะครับก็จะแห้งๆนะครับเห็นไหมครับรอยปีแยกปีแยกนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยรูนะ มวลสารหลุดล่อนออกไปนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ครับพี่ๆนะดูด้านหลังนะนี่ด้านหลังนะครับ อ่า องค์นี้ก็เดิมๆนะครับบ้านๆหิ้งๆเลยนะครับอันนี้ก็เอาไป เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาท อ่า เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาท ท่านใดชอบก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพจซีไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ